รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ว้าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการขบวนการความรักครับ
อนุญาต ขบวนการ ไฟสังค ม
อะไรของคุณไอโฟนเนี่ย
คุณเงียบเลยนะคะคุณอยู่เนี่ยข้างในอยู่
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการขบวนการความรักครับ
เทปนี้เป็น
แม่นะฮะ ครั้งแรกเลยนะฮะ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาพบกับคุณผู้ชมนะฮะคุณไอโฟน
มันไม่ครั้งแรกหรอกครับ เพราะคุณนะครับ เจอกับท่านผู้ชมมาหลายรายการแล้ว
อะไร อ่ะ
นี่นะจีนโอ้ย
ผมว่านะ ผมว่านะ ผมว่านั้นเราเราเข้าสู่เรื่องปกติของเรากันเลยดีกว่า ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลาดีๆแบบนี้
เวลาตัดต่อนะครับผมส่วนแบบสดในเกมเอ็กโชว์ก็คือเสาร์
นะฮะ
ไหนก็ได้นะ
เสาร์
เสาร์ไหนก็ได้อาทิตย์ไหนก็ได้นะคะเพราะว่ารายการนี้มันมาสองวันท่านผู้ชมอย่างที่เห็นทีมเลยนะคะว่านี่แดน
อืมนะฮะ อืม เสาร์วันนะครับ
ม่วงวันนี้เรา
เสาร์สีม่วงคือวันเสาร์สีแดงคือวันอาทิตย์วันนี้วันเสาร์วันนี้วันเสาร์จะเป็นเออ
วันนี้วันเสาร์ เอออะไรครับ
คุณการจะเป็นจะเป็นเออเขาเรียกว่าผู้เปิดตัวผู้เข้าแข่งขันเออ
ครับผมวันนี้นะครับผมรายการเดอะดอบิลเลียนนะครับเราจะมา
เอ้ยคนละรายการคนละรายการ แต่ค่ายเดียวกันเออ
ไล่คุณเนี่ยเออนะฮะไปผู้เล่นคนแรกกันดีกว่าครับ
คนแรกที่จริงผมเชิญคนนี้มา คนนี้เขาเป็นเออ
คนดีๆที่ไม่ได้
เป็นเป็นคู่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่ทำเออรายการเกมโชว์ไงเป็นคู่เพื่อนที่ทำรายการเกมโชว์กันไงขอต้อนรับครับ
พอกันนั่นแหละ
คุณสกายแล้วก็คุณกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมฮัลโหลครับผมครับผม
เป็นไงครับ เอ่อรักรักกันมานานหรือยังฮะ
อ่าอย่าเรียกว่ารักกันครับแค่สนิทกันโอ้โห
ก็ต้องสนิทกันเถอะครับคุณ
หลาย
ว้าว
ภัยสังคมคุณจะให้เขาไปรับได้ไงคุณ
แค่สนิท
กำลัง
แค่สนิทก็เท่ากับเพื่อนแล้วล่ะนะฮะ
จะให้เขาไปรับได้ไง คุณจะไปรักเขาได้ไงฮะ
กำลัง
คุณภัยสังคม
กำลัง
เดี๋ยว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 เกินไปแล้วเกินไปแล้วเออเอาละ คนต่อมาผมว่าสิอ่ะคนต่อมาครับ
แป๊บ
ผมแนะนำดีกว่านะครับ
เอง
คนต่อไปดีกว่าคนนี้เหมือนจะไม่ใช่คู่เพื่อนเพื่อนคู่เพื่อนในตรงนั้นแต่เขาก็คุยกันคุยกันตลอดนะใช่ไหมคุณไอโฟน
ใช่นะผมแนะนำเองดีกว่า
คุณออโรร่ากับคุณปลาวานสวัสดีครับ
โอเคครับทีมงาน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 
สวัสดีครับ ทุกคนครับบันนี้
อะไรของคุณเนี่ยใครตะโกน
โอ้ย โอ้ นี่เดี๋ยวนะคุณออร่านี่คุณเป็นคนอีสานเลยใช่ไหมคุณอยู่ศรีสะเกษ
แมนครับแมนพวก
อืม
เอ
อีสานได้
อ
ข้างเลยครับ
นะฮะ นะฮะอ่ะถามหน่อยนิดนึงนะฮะคุณสกายคุณกันครับความรู้สึกเป็นไงบ้างที่เมื่อที่ที่มารายการนี้
ครับก็รู้สึกเฉยๆครับเพราะว่าผมไม่เคยเข้ามา
ครับผม โอเคครับอ่ะ
ไม่
แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่านี่คือครั้งแรกเลยคุณออร่ากับคุณปาวานยังไงฮะ
ความ
รู้สึกว่า
ตื่น ตื่นเต้นไหมครับ
มีความตื่นเต้นเลยครับผม
โอเคครับเอาละ เรามาสู่การแข่งขัน เกมแรกกันเลยดีกว่ากติการอบแรกวันเสาร์วันนี้เป็นเรื่องของการเดาการเดาใจเออเกมที่มีชื่อว่าเดารักครับ
คน ดาวรัฐนะครับ กติกาคือ
ผู้เล่นสองคนครับ ผู้เล่นทั้งสองเนี่ยก็คือ เอ่อทั้งคู่เนี่ยแหละครับจะต้องมาเล่นเกมเดาใจโดยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวให้ผู้เล่นอ่ะคู่คู่คู่ในแต่ละคู่มาเดาเขาเรียกว่านะมา มาเดาใจเพื่อน โดย นะครับคนคนที่อยู่ในนี้แหละจะต้องเดานะครับ เล่นรอบละสองคู่นะคู่แรกจะเล่นก่อนคู่สองจะเล่นหลังนะฮะเดาถูกก็ได้คะแนนนะครับอ่ะ ผมเริ่มจากคู่แรกก่อนนะครับสกายกับกันเอาใครจะเอาใครไปถามดีฮะ สองคนนี้ จะให้ใครไปถามจะให้ใครไปนี้ดีกันเหรอ
ผมแล้วกัน ผมแล้วกัน
กันหน้ามาเลย
Yes
สักนั่นหมายความว่ากันจะต้องเดาใจสกายนะเอ้ยไม่ใช่สิเพราะว่าไม่ใช่สิก็คือ เพราะหมายความว่าสกายจะต้องเดากันเออ เดาใจกันให้ได้นะว่า อันนี้หรือเปล่านะครับ
คือ
กันต้องถามคำถามอะไรที่แบบเดาใจเดาใจคุณได้อะที่ทำให้สกายเดาใจคุณได้มา
อ่าฮะ
ไม่ใช่เรียกว่าเดาใจครับความโชคร้าย
สกายพร้อมยังครับ สกายพร้อมยังครับ
เดาไหลครับ
สกายพร้อมยังครับ
อ่ะ
นะครับได้เวลาชกจมูกตัวเองกำเดาไหล
เฮ้ยใจเย็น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 กะสกายพร้อมนะครับ
พร้อมไม่พร้อมก็ไม่พร้อมครับ
เย้เขาไม่พร้อมเพราะภัยสังคมมา
ยังไงไอ้ก็ต้องเฮ้ย ยังไง ยังไงก็ต้องพร้อมอยู่ดีครับคุณกันมาคำถามเดาใจคำถามเดาใจเลยครับเชิญครับ
อ่ะคำถามเลยนะ
ยังไงฮะ
คิดว่าอะไรเนี่ย อ่า นึกคำถามไม่ออกแฮะ
เฮ้ยบอกมาได้เลย
คิดมาได้เลย
คิดว่าเราอยากคิดว่าเราอยากจะให้ให้แกเนี่ย ลงคลิปเยอะๆหรือเปล่า
อ่ะบอกช้อยมา
ช้อย
ลงข้อหนึ่งลงเยอะๆข้อสอง ลงน้อยๆข้อสามไม่ต้องลง
โอเคครับสามช้อยลงเยอะๆลงน้อยๆไม่ต้องลงครับ คุณสกายครับ
ลงเถอะ เพราะว่าช่วง
ลงเยอะๆนะ
ช่วงนี้รู้ตัวเองเลยไม่ค่อยลงคลิป ช่องตายครับ
ครับ
ไม่ได้ช่องตายครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
เลย
ลงเยอะๆ
และลงเยอะๆเป็นคำตอบที่
คุณกัน ว่าไงครับ
ที่ ที่
สกายจะตอบถูกไหมอ่ะ
ที่ ที่หยุด
ถูกไหมครับ
ถูกต้องนะครับ
สกายถูกต้อง
อ่
หนึ่ง
อ่า ทุก
า
แต้มครับ
คนไม่เล่นมุกนะคะ แบน
หนึ่งแต้มครับผมทำไมครับคุณกันครับ
เพราะว่าเห็นช่วงนี้เนี่ยสกายแบบไม่ค่อยลงคลิปเลย
บอกแล้ว
คือคลิปล่าสุด
ไม่ลงเพราะว่าช่วงนี้มันติดถ่ายอะไรเกมโชว์อะไรเยอะๆเลยอ่ะ
อ่านะฮะก็คำถามที่ถามไปก็คือ
อือฮะ
การอยากให้การคิดว่าอยากให้สกายเขาลงคลิปไหมนะฮะเออ อ่ะขอเชิญกันประจำที่ครับตอนนี้สกายกับกันมีหนึ่งคะแนนแล้วนะฮะ เราเล่นกันสองรอบรอบต่อไปจะเป็นคู่ของคู่ที่สอง
อืม
ออร่ากับบาวานครับจะเอาใครมาตอบกับจะเอาใครมาอ่านคำถามครับจะบอกมาบอกคำถามครับ
โอเคครับ ผมครับผมครับ ผมครับ
โอเคครับนั่นหมายความว่าคุณออร่าจะเดาใจจะต้องเดาใจคุณปลาวานนะครับ
ครับ
ออร่าครับฮัลโหลพร้อมยังครับ
ฮัลโหลครับออโรราครับ มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหลครับออโรรา
ออร่า เพราะฉะนั้นนะครับคุณออร่าจะต้องเดาใจคุณปลาวานให้ได้ออร่าพร้อมยังครับ
อืมผมกะ พร้อมนะครับตอนนี้
พร้อมนะฮะพร้อมแล้วก็อ่ะเชิญ
โอเค พร้อมนะครับ คำถามคำถามครับรถไฟฟ้าสายไหนที่ผมขึ้นบ่อยมากที่สุดหนึ่งสายสีน้ำเงิน
คิดว่าสายไหนบอกช้อยมา
หนึ่งสายสีน้ำเงินสองสาย สายสีเขียว บี ที เอส และสามสายสีชมพู
อ่าโอเคครับ คุณออร่าครับ
สีชมพูครับ
สีม่วงครับ
แมนครับแมน
ปาวานเชิญครับ
โอเคครับ เป็นคำตอบที่ ที่ ที่ ถูกต้องแล้วครับ
นาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถูกต้องครับคุณออ
เย้
ขอบคุณครับ
ร่าถูกต้อง
สายสีชมพูเนี่ยผมขึ้นบ่อยมากเลยครับผม
สรุปคะแนนหนึ่งคะแนน
หนึ่งแต้ม
ขึ้นตั้งแต่ผมขึ้นบ่อย
นะครับ
มาดู
ส่วนใหญ่จะมาลงที่แฟชั่นมากกว่าครับ
นะฮะโอเคครับคุณประวานคุณอาทีมคุณประวานคุณออร่าหนึ่งคะแนนแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไป รอบที่สองขอเชิญคุณสกายมาถามได้เลยครับและให้การเดาใจสกาย
นี่ง่ายมากคำถามที่ผมคิดว่า
กัน พร้อมยังครับ
ง่าย
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วแหละ
การพร้อมยังครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญสกายถามคำถามเดาใจคุณสกายได้เลยครับ
เอาเวลาในการถามแป๊บหนึ่ง มันก็เกี่ยวกับขนมนะที่ผมใบ้ไว้ก่อน ใบ้ไว้ก่อนว่าขนม
อ่า
คำถามมีอยู่ว่าง่ายมากๆตอบได้แน่นอน
นะครับ
เวลาที่ฉันอยากกินขนม ในเซเว่นอยากกินอะไรมากที่สุด
โอ้โห
สาม choice อย่าเพิ่งสาม choice เชิญสาม
มาเซต
choice ครับ
มาสเนต ต้องมาสแนปมามา
ไมสเน็คด้วย
สาม choice
เฮ้ยมาสแนปมา
สาม choice ครับ
อืม
อะไรไม่เกี่ยวไหมแสดงอะไรสาม choice ครับ
ตามซอยนั้นมี คิดแคท เฮอร์ชี่หรือเล
อ้าวกันกันตอบเลยครับ
มั่นใจมากๆเลยเขาพูดกับผมไว้คิดแคทครับ
อันนี้ง่าย คิดแคทสกายเชิญครับ
เจ็ดแคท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 ถูกต้อง
คิดแคท คิด ถูกต้องครับ
ถูกต้องเอ
บอกเหตุผลนิดนึง บอก คิดแคทตอนเนี้ยติดแล้วตอนเนี้ยติดสนิทสนมเลยคิดแคทเนี่ย
เออนะฮะสองแต้มแล้วนะครับคุณสกายกับคุณกันครับสกายประจำที่ครับ
มา
ออโรราเชิญครับ
ออโรร่า
ปลาวาฬจะได้ ออร่าเชิญครับปลาวาฬจะได้
ออโรร่าขอพูดภาษากลางๆหน่อยได้ไหมล่ะ
อ่า ให้ออร่าพูดภาษากลางบ้างนะฮะ
ออโรร่าพูดภาษากลางๆนะ ผมเป็นพูดกลางๆ
ครับครับ
ใช่ครับออร่าครับพร้อมไหมยังครับที่จะถามปลาวาฬเดาใจอ่ะเออ
พร้อม พร้อมแล้วครับ
พูดภาษากลางๆหน่อยครับผม
เฮ้ยเอาดีๆดีกลาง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 ภาคกลางภาคกลางเออภาษากลาง
ภาคกลางภาคกลาง
พระการสิลูก
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
อ่าคุณปาวานพร้อมที่จะฟังคำถามไหมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
โอเคครับปาวานเดาใจคุณออร่าเพราะฉะนั้นออร่าถามคำถามแล้วก็ choice สาม choice ครับเชิญครับ
ในปัจจุบันผมอยู่ด้อมอะไรมากสุด choice หนึ่งไฟเทลสองโซนิกสามไม่ทราบ
ถามอ่ะอ๋อ
นักสืบครับนักสืบแน่นอนออโรราชอบบ่อยมาก
นาเซโก
ขอบคุณเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วจ้า
ถูกไหมครับ อ่าถูกต้อง
สองคะแนนแล้ว
สองแต้มนะครับ สองแต้มแล้วนะฮะเออ่
อ้าว เราไปเล่าแจ็คพอตไม่ใช
สรุปคะแนนเลยดีกว่านะครับตอนนี้ คุณสกายคุณการมีสองคะแนนคุณโอราคุณประวานมีสองคะแนนนะครับ
อืม
สองข้อสองรูปสองสองข้อสองรูปนะฮะจบแล้วนะฮะสำหรับเดารักของเรา เบรกหน้าครับ English Speak อ่า
คือ
เดี๋ยวกลับมากับ
อะไร เวลาล่าล้ารีเธอไม่ใช่
ผิดครับขบวนการความรักเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
ครู่เดียว
กลับเข้าสู่กระบวนการความรักนะคะ ตอนนี้น้องพลกำลังคุยกับคนอื่นนะคะคุยกับแม่
กำลัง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 คุยกับผู้เล่นอยู่นะครับผู้เล่นไม่ทราบว่าพร้อมไหมพร้อมยังนะผู้เล่น
พร้อมครับ
ตัวพอสุดๆนะฮะกลับมาแล้วนะฮะกระบวนการความรักของเรา รอบที่สองเนี่ยจะจะที่ผมบอกในช่วงที่แล้วอ่ะ speak English เออ English speech นะฮะรอบนี้มีชื่อว่า English สกิด
Speak English
Love นี่ โดยกติกาครับทั้งสองคู่จะต้องบอกรักเป็นภาษาอังกฤษ บอกบอกคำบอกคำบอกบอกภาษาอังกฤษนี่แหละครับ โดยพิธีกรจะส่งคำไป ให้คำที่กับความชื่อกับการบอกรักนี่แหละครับ ถ้าพูดถูกถ้าถ้าคุณอ่ะพูด อ่าพูดภาษาคู่สะกดถูกนะครับ ผมคนที่เป็นเพื่อนจะบอกว่า I love you นะครับ เล่นรอบละสองคู่เหมือนรอบแรก คู่แรกครับ เชิญครับ
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ ถ้าถ้าผมมีเนี่ยไอเดียแบบว่าเออเล่นความคิดกับเพื่อนออนไลน์เนี่ยและคือผมมีทั้งโทรศัพท์มีทั้งเอ่อทีวีทั้งเอ่อคอมบอกเลย ก็คือคนที่เล่นคนที่ทายไปนั่งตรงไกลๆแล้วให้คอมเนี่ยมันอยู่ที่คนที่ทายให้คนที่เอ่อบอกโจทย์
โอเคครับ มาสกา การจะพูดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมส่งคำไปให้การอาเชิญตรงนี้ครับ
อืม
มา หันหน้าหากันเลยครับ คุณการจะได้พูดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมส่งคำที่คุณจะต้องพูดไปให้นะฮะ กับคุณสกายให้นะครับ
เดี๋ยวนะ คือเราต้องต้องยังไงนะ ไม่ได้ฟัง
ก็คือคุณต้องพูดบอกคำบอกรักที่ผมจะส่งไปให้ถูก ถ้าบอกถูกคนคนที่เป็นเพื่อนจะบอกว่า I love you อ่า เดี๋ยวหา โอเคมา
ส่งคำมาให้ผมใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่นะครับ ไม่งั้นนะคะผมไพ่สั่งไพ่นวพลนะคะ จะเป็นเกย์ตัวจริง
มามามาเดี๋ยวทัก เดี๋ยวทักก่อน กตินานครับ อ่านใน
ครับผม
อ่านใน Messenger ครับ
เดี๋ยวนะ ถ้าถ้าเพื่อนเขาบอกว่าบอกผิดคำเดียวคำว่า I hate you แล้วใส่งับแบบว่านิ้วกลาง
อ่ะ ส่งคำไปให้นะครับ
ถ้าผิด I hate you
เอ้ยด
เห็นหรือยังครับ
เห็นแล้วฮะ
ี
เห็นแล้วนะครับ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณกันพูดต่อหน้าคุณสกายได้เลยครับ อ่านเลยครับ บอกเลยครับ
โคตรเก๋เลย Sky I love you.
สกาย สกาย love you นะครับ สกายพูดเลยครับ
อ่ะ
พูดไปเลยครับว่า I love you พูดไปเลยครับว่า I love you อ่า ตอบกลับไป
สองสาม I hate you มัดเปล่า
อ้าว
เออ
ทำไมทำอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้
พูดคำอื่นเอ้ย
เฮ้ยถ้าพูดคำอื่นไม่ได้นะครับอันนี้คือกติกาเฮ้ยพูดคำอื่นนี้ไม่ได้นะฮะเออ
ไม่อะ
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีดีนะฮะเออ
คำเดียวครับเซ็นเซอร์เลยครับทางทีมงานเตรียมเซ็นเซอร์
โอเคสกายโอเคก็ก็ก็ไม่ได้ไปนะฮะปาวานกับ ออร่าเดี๋ยวจะให้ออร่าบอกรักปาวานก่อน
ครับผม
เดี๋ยวส่งคำไปให้
เอาล่ะ
มา
we love you
ปาวาน กลับไปที่แท่นคุณปาวานครับ
โอเคครับแป๊บหนึ่งครับอย่ารีบครับ
โอเคครับ
มา คุณปาวานออร่าคุณปาวานจะต้องบอกรักคุณออร่าให้ได้และให้ออร่าพูดว่า I love you นะครับเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ไอฟัค
เอ้
เอางี้ดีกว่า
อ่ะเอาล่ะ
ย อะไรครับเนี่ย
ถ้าตอบถูกถ้าถ้าเขาพูด I love you อันนี้นี่คือได้คะแนนเลยนะฮะแต่เมื่ออ่ะพร้อมนะครับ
เอาล่ะ we love you.
I love you ฉันรักคุณ
สามแต้มครับ
อะไร สามแต้ม
ตายรักตายเกกันไปเนี่ยฮะ
ที่เทปแรกเอามาสร้างมาก่อน
เออ มีคนดูคนดูอย่างบอนนะคะเขาถามว่าเกย์กันไหม
เออเราเรารายการเราไม่ได้เกย์รายการเราส่งเสริมความเป็นเพื่อนครับไม่ใช่คู่รักกันอ่า
เออนะคะแต่ละคนนะคะเป็นเกย์
คู่รักคู่เพื่อน สามแต้มแล้วนะฮะ คือลืมบอกอย่างนึงถ้าถ้าบอก I love you นี่คือได้แต้มเลยนะฮะอ่ะสกายครับ ต้องบอกรักคุณกันแล้วล่ะ
เอาเราต้องทักมาไอ้กันเฮ้ยกูเฮทอยู่
ฮะ
กูเฮทตัวเองว่ามึงไม่ได้
มา ส่งไปให้แล้วนะครับคำที่คุณจะต้องพูดพร้อมนะครับ
แล้ว
เชิญครับ
Cat we love each other
ว่าอะไรนะ
กันว่าไงครับ
We love each other.
กันว่าไงครับ
ลองแหลกได้ก็ได้ลองแหลกได้
ไอ้
โอเค โอเค
ตื้อตื้อตื้อ
สกาย แกนกันตอนนี้สกายกันมีสามแล้ว
เยี่ยม
นะครับ ต่อไป
บอกได้คำ
จะเป็นออโรราบอกรักสกายต่อไปออโรราจะบอ
ผม อ่า
ฮะ
กรักปลาวานบ้างอ่า
มีชู้ได้ไงวะ
พร้อมนะเริ่มบอกรักครับ
I
ตามในภาษาอังกฤษครับ ภาษาอังกฤษครับ
I love you ไอชิเตรุ
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกใน Messenger ครับเออที่ผมส่งไปอ่ะเออ้
โอ
ปาวาน
เริ่ม
we love you hotel.
I love you Aurora.
โอเค ถือว่าได้คะแนนสี่คะแนนนะฮะตอนนี้คุณออร่านำลิ้ว ทีมออร่านำลิ้วมาแล้วนะฮะสกายไม่เป็นไรั
พับเบรกไหมคร บพับเบรกเลยไหมครับ
คำเดียวครับสร้างความฮาไม่ได้สร้างความอ่าไม่ได้สร้างความ
พัก เอาละ
กัน
ตอนนี้นะครับคุณอคุณออร่ามีอยู่สี่ทีมออร่ามีอยู่สี่นะครับคุณ คุณทีมออร่านะครับมีอยู่สี่นะฮะทีมสกายมีอยู่สามนะฮะคู่ของคู่ของสกายมีอยู่สามคุณคู่ของออร่าอยู่สี่เพราะฉะนั้น รอบต่อไปจะเป็นการเปิดแผ่นป้ายนี่รอบสุดท้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวกลับมากับ ขบวนการความรักสักครู่นะครับ
รายการ เลเวลาละรักไม่ใช
เรา
่
ไป
เย้เฮ้เฮ้ ขบวนการความรักช่วงสุดท้ายครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงอะไรครับ
สะสมรักครับเป็นการเปิดแผ่นป้ายสิบแผ่นป้ายของเราตรงนี้กติกาก็คือ นะครับมีอยู่สิบป้ายเจ็ดป้ายเป็นเรื่องหัวใจอีกสามป้ายเป็นเรื่องหัวใจแตกสลาย นะครับ
ครับ
เปิดเจอหัวใจนะครับก็จะหัวใจสะสมไปแต่ละดวงนะครับเปิดหัวใจกี่ครั้งก็สะสมหัวใจที่เปิดไว้นะครับผมในแต่ละคู่นะครับโดยจะให้คู่แรกเปิดก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวจะให้คู่ที่มีคะแนนมากที่สุดเปิดก่อนดีกว่านะฮะ
ให้คนที่อายุ ไม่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 คนไอคนคะแนนน้อยที่สุดเปิดก่อน คุณจะให้คนคะแนนมากที่สุด
เออคนแรกสุดเปิดก่อนนะฮะ
เปิดหา
ซึ่งถ้าเปิดเจอหัวใจแตกสลายคือเกมจบเลยนะครับ
ใช่นะครับมา
แล้วก็ แล้วถ้าเปิดตั้งแต่แรกก็จบก็จบอยู่ดีนะฮะ อ่าหนึ่งถึงสิบครับคู่แรกคุณสกายคุณกันคะแนนน้อยสุดเลือกเลยครับ
เอางี้เลย
หมายเลขแปดครับ
แปดแปดแปดเอากันก่อนตามกันก่อน
แปด แปดใจสลายหรือใจแบบธรรมดา
หนึ่ง
ตรง
เป็น
ตรง ตรงตรง
ใจ
เฮ้ ย
หนึ่งดวงแล้วครับหนึ่งดวงแล้วคุณคุณออร่าคุณปาวานครับ
หนึ่งแต้มหรือเปล่าครับ หนึ่งแต้มเปล่าครับนะคน
เอาหมายเลข ห้าครับ
ห้าโอเคห้า
โอเค ไม่รู้ละ
ห้าใจปกติหรือใจสลาย
ตรง ตึงตึงตึง
เย
ใจปกต้ิโอเคหนึ่งดวงแล้วหนึ่งดวงแล้วหัวใจหนึ่งดวงแล้วหัวใจหนึ่งดวงแล้ว ต่อไปครับสกายกันครับ
เอางี้เลย
อ่ะให้สกายเลือก
อ่า เอียว กาเอียวหมายเลขดีอ่าสาม สามสาม
สาม หัวใจหรือใจสลาย ใจ
ให้เธอได้กับเขา
เทินเทิน
ตอนนี้สะสมไปแล้วสองหัวใจนะครับสองดวงแล้วต่อไปคุณโอแรกคุณปาวานครับ
เอาหมายเลขสิบ
สิบ
เจ็บใจหรือใจสลาย
ตรง
ใจ
เย้
โอ้
ใจ
โหยากแล้วว่ะ
อย่าลืมว่า อย่าลืมว่าใจสลายมีสามป้ายนะฮะ
ฮะใจสลายกี่ป้ายนะ
สามอย่าลืมว่าใจแตกสลายมีสามป้ายนะครับ
ในสลายสามป้าย
อ๋อโอเคโอเค
ใช้จิต
เอาละครับเพราะฉะนั้นเลือกเลยครับกัน
ไป
ต้องใช้จิตแล้วแหละไม่ใช่
หก
หก หกใจหรือใจสลาย ใจ
เฮ้ย
สามดวงแล้วตอนนี้ออร่ากับปาวานมีรู้สึกว่ามีสองดวงนะฮะ
ครึ่ง
ปาวานกับออร่าครับ
มา
เออหนึ่ง
หนึ่งใจหรือใจสลาย
ใจสลายปะ
ใจ
ตึง
ฝากกายกันครับ
ตึงตึง
สามดวงเท่ากันแล้วต่อไป เลือกเลยครับ
ชิบหาย
ใจสลายสามดวง
ลงเลือดเจ็ด
รอบนี้จัดการแตกไปเลยอ่ะเดี๋ยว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 หัวใจไม่ต้องสลายนะผมหาอื่นมาสลายเลยค่ะ วางขวดแก้วไว้ที่คนนี้ครับคุณนวพลแล้วก็
เก้า
อ่ะ เลือกอะไรครับ
เพลง แก้วแตกบนหน้าหัวนวพล
เดี๋ยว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 สรุปจะเลือกอะไรกันทั้งสองคน ตอนนี้หัวใจคุณมีสามดวงนะ
ถ้านะคะหัวใจแตกสลายให้ไปตบน้องพลนะครับ
คุณอย่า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 
ไม่ใจสลาย
อย่า
ถ้าใจสลายแก้วบนหัวนวพลจะแตก
อืม
เอ้ยอย่าดิ
โอเคครับโอเค
มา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 เลือก
อ่ะให้สกาย
มาเริ่ม
เลือก
เลือกเลย
เลยครับ
เลือกเลยครับ คุณอย่าพูดอย่างนั้นสิครับคุณสกายเลือกเลยครับทั้งคู่ครับคุณสกายคุณกันครับ
ครับ
อืม
สองสี่เจ็ดเก้า เอางั้นก็ตามก็หมายเลข เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดใจหรือใจสลายเอ้าล้น
โอ้
สอง สาม
สาม จ้าเรียบร้อย
เจ็ด
ทีมงานทีมงานตบเฮ้ยสกายกับกันไม่ต้องไม่ต้องเสียใจนะครับเราให้หมูให้ฟรีไปเลยครับตบหน้าบน
ไม่ ไม่ไม่เขาไม่ได้ตกรอบพรุ่งนี้เขายังอยู่กับเราเออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราตกลงยังไงแล้วนะ
นะฮะ
ว่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ทีมงานครับทีม ยัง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 ไม่ต้องพูดนี้ครับผมจะบอกว่า
พรุ่งนี้พรุ่ง
เมื่อกี้นะครับตามรางวัลของของสกายนะครับผมก็คือตบน้องพล
เออ เอ้ยอย่าคุณคุณจะตบผมคุณจะตบผม
เดี๋ยว เดี๋ยวนะไอโฟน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 ผมมีไอเดียนั้นนอกจากตบ ผมมีอย่างหนึ่งจำขวดแก้วนี้ได้ไหมที่ยังอยู่บนหัวนวพลเอาละเรามาทุบแตกกัน
จำได้ครับ
อันนี้เป็นขวดแก้วเลยนะนับพร้อมกัน
หนึ่
เออ
ง เฮ้ยน้องพลเขาหนีน้องพลเขา
สอง
อะไรของคุณเนี่ย
หนี เอาน้องพลเขาหนีน้องพลเขาหนี
ไปละดีแล้วสวัสดีครับ
กลับมาเดี๋ยวนี้นะวพล
นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 คืออย่างนี้อ่ะทำไมคุณต้องทำอย่างนี้อ่ะเออไม่เข้าใจ
นวัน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 ผุดผุดผุด
เฮ้ยคุณจะดูกันดีด้วยกันดีเอ้า
แป๊บ นะนะคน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  คนแป๊บ
พอ
มาจะท้อนเนี่ยทิติกรทิติกรมาจะ
แป๊บหนึ่งผม
พอ
ท้อน
ปัญปัญหาคือปัญหาคืออะไรรู้ไหมอ่าผมว่าปิดรายการเลยดีกว่านะเดี๋ยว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 ก็
ปัญหาคือ วะ
ไม่ต้องครับ
วุ่นวายกว่านี้นะฮะ
ไม่ต้องครับนักพลเดี๋ยวผมปิดรายการเองคุณไปดำเนินการให้เสร็จไป
เฮ้ย
คุณละ
อ่าโอเคครับ
อ่าเดี๋ยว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 ก่อนก่อน
โอเคครับ
อธิบายก่อนอธิบายก่อน
โอเค
ไอ้ความจริงแก้วเนี่ยไม่ใช่แก้วแก้วมันไม่ใช่ขวดแก้วจริงมันคือขวดแก้วแบบว่าลักษณะเหมือนขวดแก้วอ่าน้ำตาล
ครับงั้นเรา
ทุบไปมันไม่เจ็บไม่
เราเรามาเปิดที่เหลือกันก่อนดีกว่านะ
อ๋อ
แต่แต่
ครับสอง
อ่าเปิดที่เหลือก่อนดีกว่าครับสองครับเป็น
แต่
ใจสลายครับสี่ใจสลายได้ก็ได้แล้วครับอ่าเป็นใจครับโอเคครับขอบคุณคุณทั้งคู่ขอบคุณทั้งขอบคุณทั้งสี่คู่ก่อนเลยขอบคุณทั้งสองคู่ก่อนเลยนะครับขอบคุณ
ไอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้เรามาติดตามว่า
ตาแป้ง
คู่ไหนคู่ไหนจะเข้ารอบนะครับ
แป้งเสร็จ
ไม่ต้องแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ